ค่ะก็เลยยังไม่ได้ test ตัดหญ้านะคะพอดีชุดใบวายที่อึ่งออกแบบมันหมุนกลับทางอยู่นะคะ มีเพื่อนๆทัก inbox เข้ามาอยู่เหมือนกันนะคะว่าทิศที่อึ่งทำเนี่ยมันเหมาะกับการเดินถอยหลังนะคะไม่ไม่เหมาะกับการเดินหน้าก็เลยลองดูข้อมูลเพิ่มเติมใน search ใน Google ดู ในนี้ก็จะบอกว่าทิศทางการหมุนของใบเนี่ยจะเป็นไปในแนวเดียวกันกับการเคลื่อนที่นะคะ ถ้าเราดูในรูป อันนี้เดินหน้า ทิศของใบวายก็จะเป็นทิศเสยขึ้นนะคะ ส่วนในรูปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเวลามีหินเจอหินเจอตอต่างๆนะคะใบวายมันก็จะมีการให้ตัวได้ แต่ว่ารถที่อึงออกแบบเนี่ยมันจะเป็นในทิศที่ตวัดลงนะคะซึ่งจะจะไม่ถูกต้องนะคะตอนนี้อึงก็เลยต้องรื้อเครื่องค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันละค่ะเพราะว่ารื้อจากชุดส่งกำลังจากฝั่งด้านซ้ายมาด้านขวาแล้วก็หมุนตัวเครื่องยนต์นะคะย้ายไดชาร์จค่ะ ตอนนี้ก็ปรับแก้ไขได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะค่ะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ